เชี่ย
โอ้ยพ่อมา
เอเลี่ยนเอเลี่ยน
ยิงมันยิงมันดิยิงมันดิ
เอเลี่ยน
เอ้ยมังกรใช้ได้แบบเนี้ย
ผมคนหลอนอ่ะ
เอเลี่ยน
โอเค
มันต้องมีเอ้ย
เสีย เข้าไปเมื่อไหร่เนี่ย
ไป
เดี๋ยวตอนนำด้วย
เอ้ย ใครมาทีหลังอะไปดิ แบงค์มาทีหลัง
อยู่ในแรกกูไปก่อนเลยเลยเอ้ย
เข้าช้าสุด
ขอเข้าไปก่อนไม่ได้
เฮ้ยทำไมกูเข้าไม่ได้
เอ้ยข้างนอกมันเขียนว่าอะไรวะ
เอ้ย เอ้ยกระสุนนะกระสุนนะใครใช้ไปเยอะเก็บทางขวา
ฉันมองคุณอยู่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเหี้ย
โอ้ยโอ้
ตกใจหมดไอ้สัตว์เลย
ย
เอ้ยเดี๋ยวคุมหลังให้เผื่อมี
ใครให้กูนำกูวาร์ปมาไหนแล้ว
เอาเดินตรงไปดิอย่าเพิ่งเลี้ยว
ไปนั้นไปนั้นเออไปนั้น
เฮ้ย
เอาปิดทาง
เฮ้ย
เฮ้ย
แล้วกันโฟก คาไซเอวิว
เดี๋ยวทุกคนอยู่ไหน
โอ้โหเมื่อกี้นี่ใจแป้วเลย
อ๋อไปรับทันก่อน
ไปรับไปทานก่อน
ลืมทัน
เอ้าใครจะไปรับมึงไปเลยกูไม่ไปใครเป็นเพื่อนกู
ไปด้วยกันไปด้วยกันให้หมดเลย
ไอ้
กูอยู่
มังกร
อยู่
คนเดียว
ไปเดี๋ยวผมไปมังกรเอง
ตรงนี้แหละสองคน
ตังเรามาอยู่ตรงนี้กันดีกว่าปล่อยพวกเขาไปเถอะ
เออ เฮ้ย โป๊ะ
อย่ายิงดิใครยิงวะ
พี่ยิงอะไรมังกร
กูอยู่คน
ทันฮัลโหล
เอ้ยเราสำรวจนี่ก่อน
โหแล้วทันมันไม่เจอช็อตเต็มหน้าจอเมื่อกี้นะ
ไอ้กระสุนกระสุนกระสุน
มา
เปิดไฟยังไงอะ
กด F
โอ้แบงค์กลัวอะไรแบงค์กลัวอะไร
กด F เพื่อนต้องออกแล้วแหละ
กลัวอะไร
เฮ้ยรอด้วยเฮ้ย
โอ้โหโคตรเปิดเลย
ไอ้เหี้ยเฮ้ย
เคสเลนเดอร์เมื่อวานปะเนี่ย
เฮ้ยเขาบอกต้องวิ่งหาแสงเว้ย
เฮ้ยเปิดไฟยังไงอะ
กด F
วิ่งหาแสงไปเร็วเฮ้ยเหี้ยพ่อ
อุ้ยตัวอะไรทางขวา
อุ้ยอะไร
มึงไฟ
อุ้ย
ฉันตกใจ
อุ้ย ใคร
อะไรวะ
เฮ้ย
วิ่งผ่านไปใครวิ่งผ่านไป
เราเรียนเราดอมาเราต้องวิ่งเดินแบบนั่นดิ
โอ้ยใครยิงหัวกู
ไม่ยิง
เฮ้ย
มันเลื่อนรถ
ไอ้แบงค์เอากล่องพยาบาลเนี่ย
เฮ้ยเจอกุญแจ
มันให้ทำอะไรวะ
เก็บกุญแจได้เมื่อกี้
โอ้เมื่อกี้นี่โอ้โห
ข้างหลังเต็มเลย
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่โอ้ยเหี้ยตกใจใครวะ
โอ้ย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 
ตาย
กูไม่ถูกไอ้ฉลงแฉลง
นี่ตามผมมาตามผมมาตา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 มมา
มันให้ทำอะไรวะ
ให้หาทางออกอย่างที่แนบทัน
ตามมาตามมาตาม
โอ้โห
กูไม่ไหวละ
มาตามมา
ไอ้
Yes
นี่มันห้องเดิมไม่ใช่เหรอ
เหี้ยไม่อยากล้างท้ายเลยเพื่อน
อันนี้มันห้องเดิมไม่ใช่เหรอมังกร
นี่ได้กุญแจมาเปิด้
โอ ไปเข้าไปดิ
เข้าไปนำเลยไป
เข้าไปแล้วไม่อยากล้างท้ายอ่ะ
เฮ้ย ไปไงวะ
เฮ้ย ใส่แล้วตามไปปะ
อ๋ออยู่ท้ายสุด
เขาบอกให้เดินตามแสงไปไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยอย่าเพิ่งรีบดิ
ใช่เหรอ
ไอ้เดินตามแสงมาตั้ง
ไม่รู้อ่ะ
ไอ้มีปุ่มอะไรด้วย เอาเปิดไฟเปิดไฟ
เฮ้ย
เอ็นบ้าบอกแล้วต้องเดินตามแสง
เอา อย่า
อย่าออกมาดิเฮ้ย
อ้าวชิบหายแล้ว
เดินตามแสงไปอะไรวะเนี่ย
ไปไหนกันล่ะ
เดินตามแสงมาแล้วมันพังกำแพง
เฮ้ยมันมีทางเพื่อนเดินมาทางนี้เพื่อน
ทางนี้ดิ
ทำไมห้องนี้มีอะไรวะ
นี่ไงมันมีทางรู้ไปแล้วทางนู้นไง
เอ้าทางเดิมเนี่ย
เห็นไหม
มันมีอะไรวะห้องนี้ที่มันเปิดประตูไป
ไปกูตัน
เอาแล้วพวกนั้นน่ะ
นี่ไงมาแล้ว
เราไปห้องนู้นก็ได้ไป
ใครโครงกระดูกดำคิดไงเนี่ย
โอ้คนหลอนอ่ะมังกร
อุ้ย
อุ้ยเปิดไฟดีวะ
อะไรอ่ะเอ้ยมันกดอะไรอ่ะเฮ้ย
ไม่ปิดไฟ
ไปเปิดอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหอะไรวะเนี่ยโอ้โหตกใจ
ไอ้เหี้ย
โอ้
อุ้ย
โห
รถไฟมาไง
เอ้าตกลงเมื่อกี้นี้มันไม่โดน
งง
damage อะ
ไม่โดน
เฮ้ย
ภาพ
โอ้โหแล้ว
ทำไมมัน
หลอนนะ
กูเกือบวิ่งไปห้องข้างๆแล้วเมื่อกี้นี้
เลือดออก
โอ้มีเลือดมีกระสุนมีเกาะด้วย
มีรถไฟด้วย
เฮ้ยใครไปนอนตายตรงนั้นน่ะ
ไอ้แบงค์แบงค์มา
เฮ้
you have to destroy it
ยถามเขาหน่อยดิเขาเป็นอะไรบ้างไหมเนี่ยที่นอนอยู่อะพี่
นั่นสัญลักษณ์ซาตานนี่หว่า
ไม่ใช่ที่นอนพี่
อาแสน
อันนี้คือห้องอะไรเอ่ยเฮ้ยห้องนั้นมีห้องบูชาชันมี lightsaber ด้วย
โอ้แม่งบูชายันอะไรเนี่ย
โอ้โห
เชี่ย ไม่น่าเดินไปเลย ช่วยด้วย
ไอ้ใครยิงหัวกูแล้ว
เอาใครยิงตาย
ยิงหัวกูแล้ว
เอาใครยิงตาย
เกิดไหนเนี่ยเอา เกิดใกล้ๆได้เจอมา
ไปรับตังค์ก่อน
หาย
แล้วมาแล้ว อย่ายิงใส่ตังกันดิ
เอ้ยจะตายแล้วเพื่อนเลือดเหลือ14แล้ว นี่กินได้ไหมนะ
ไม่ได้
ปิดประตูเหอะปิดประตูปิดประตู
เฮ้ยแล้วไปจอดปะ
อุ้ยเรื่องสอง
อ้าวโทษโทษโทษ
ปล่อยมัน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 
เฮ้ยนี่ไงห้องเนี่ย
ปิดประตูเลย ปิดประตูเลยปิดประตูเลย อย่ายุ่งกับมันเลย
ไม่ต้องเปิดนะ
มันบอกว่าทำลายให้ทำลายอะไรอย่าง
ไอ้นี่ปะเนี่ยไอ้ร่วงนี่ปะเนี่ย
ยิงกันอีกแล้ว ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่
คงไม่มีอะไรมั้งเอ้ย
คงไม่ใช่หรอกมั้ง
มีบูชายัน
ไม่น่าใช่
คืออะไรวะ
มาเดี๋ยวพี่นำต่อไป
ไปเลยครับลูกพี่
ไปเดินต่อเดินต่อ
ทำไมไม่เปิดห้องไม่เปิดไฟวะ
รหัสอีกแล้วแหละกูเบื่อมากเลย อุ้ยดูตรงนู้นดิโคตรมืด
ไอ้แบงค์ เลข26 อะไรนะ 41 ป่ะ
เพื่อนประตูเปิดได้
เออใช่ 2641
เพื่อนประตูตรงนี้เปิดได้
ไอสเมล
ตรงไหนตรงไหนขวาหรือซ้าย
ฉันได้กลิ่น
ในตรงเนี้ย
ความกลัวของคุณ
โอ้ยดัง
เชี่ยอะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเมื่อกี้
อะไรวะ
เฮ้ย
ตกใจหมด
ประตูนี้เปิดได้
แดงแจ๋เลย
2641ไม่ใช่
อ๋อเอ้ย 71 71
ประตูข้างหลังเปิดได้
เอ้ย71มาขึ้นกลับบ้าน71
ตังปิดก่อนตัง
โอเค
อ๋อเนี่ย
ไม่ใช่
ทีละห้อง
ห้องนี้นี่หว่าที่เราเห็นตัวเองตรง
หลอน
เอ้ยรหัส71อ่ะได้มาตัวหนึ่ง
นู้น 71 2ตัวดิ
71
<laughs> ได้มาชุดหนึ่งเลยว่ะพูดงี้ด้วย
ไม่ได้ว่ะ
71
มันมีห้องนี้เองไม่ใช่เหรอ เข้าไปดิ
อุ้ยศพ03
7103อ่ะ
เอ้ยตรงนี้มีประตูด้วย
อุ้ยแดด
7103
อุ้ย
เชี่ยตาย
เฮ้ย
อ้าวกูตายเลย
แล้ว
เฮ้ย อ้าว
โอ้โหอะไรวะเนี่ยเอา
เพื่อน
เกิดอะไรขึ้นกับกู
ตังเพื่อน
เอือ
ไม่ได้ว่ะ0371อ่ะ
นั้น7103อ่ะ
เอ้ยเดี๋ยว
นี่ตามมาตามมาตามมา
71
ตามมาตามมา มันมีห้องลงไปข้างล่างห้องเฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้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 
เอา
เข้าใจแล้วอันนี้มันคือกับดักเว้ยเข้าไปตาย
อ้าว เอ้ยมีศูนย์
จะเข้าไปทำไมอ่ะ
เนี่ยข้างล่างข้างล่างไปยัง
เฮ้ยมันมีห้องใต้ดินลงมาก่อน
กำลังไปกำลังไป
เดี๋ยว
อู้หูมาเป็นเซตเลย
เฮ้ย
What the fuck
นั่นแหละแบบอย่างเงี้ยแหละมังกรที่ไฟฟ้า <laughs> ไฟฟ้ามา
โอ้โห ขนลุกเลย
หลอนเลย ขนลุกเลย
ในที่สุดเราก็มีโอกาสได้เจอแบบนี้
อุ้ย
เฮ้ยซ้ายเคลียร์ขวาเคลียร์เฮ้ย
เฮ้ย ขวาร้ายซ้ายดีไปขวา
ขวาไปขวาก่อนมังกร
หลังเคลียร์
เฮ้ยแยกกันไปดิแยกกันไปดิ
อุ้ย
เออไปสองสองสอง
เฮีย
ไปห้อง
โอ้ยจำสแกร์
ห้องสอง เฮ้ยมึงไปกันหมดเลยไอ้เหี้ยทิ้งกูคน
แบงค์ไปด้วยกัน
เฮ้ยมีจำสแกร์ด้วย
เดียว
มังกรไปมังกรไป
อะไรเมื่อกี้นี้ตังเจอเต็มหน้าจอ
เฮ้ย
เออ
โอ้โหมังกร
ชิบหาย
เป็นรูปผีขึ้นหน้าจอเลย
เออ
ดู
เอ้ยระวังนะเว้ยแบบนี้มันมี jump scare ผมก็โดนมาแล้ว
แบงค์เมื่อกี้วิ่งผ่านเข้ากำแพงไปเลยแบงค์
25 มีอะไรบ้างนะ แต่ 71 303
โอ้ห้องนี้ไม่มีอะไร
7103
725
03
ไม่มีใครอยู่ตรงประตูเลยเหรอ
เอ้ยมี25แล้ว25
เนี่ยเจอ 25
ระวังนะมังกร jump scare นะ
เอ้ยห้องนี้มันมีเขียนว่า 25เลขอะ
ตกใจเลย
เรามาคิดก่อน เราเจอ71ก่อนใช่ไหมเฮ้ย
เอ้าแล้ว
เอ้า
คือจุดนี้คือหมายถึงอยู่ตรงกลางแล้วก็71กับ03จะเป็นซ้ายกับขวา
อะไรอ่ะ
ตามเรียง
นี่ทฤษฎีเขาเจ๋งจริง
อ๋อ
อ๋อ
นั่งคิด
ไหนเจ๋งเจ๋งไม่เจ๋งลองเดินเข้าไปแบบนั้นดู
อ๋อ 725
แล้วตาม
ตามที่มันบอกเลย
ปืนแล้วเดี๋ยว
มังกรก่อนมังกร
เฮ้ย look like the request
เข้าไป
เอ้ยมันบอกว่าต้องการคีย์การ์ดอะแบงค์
a red key card key card key card
งานสีกาสีแดงปะ
ไปหาดิเดี๋ยวรอประตู
มาตรงเนี้ย
เฮ้ยไม่ต้องรอ
ตรงนี้เข้าไม่ได้นี่คีย์การ์ดสีน้ำเงินใช่ไหม
ไอ้ยะ
ก่อนไปมังกรไป
มี
นำ
เฮ้ยมันมีเฮ้ยแยกกันไปดิมันมีประตูขวาไม่ใช่เหรอ
ไปตู้แรกไปด้วยกัน
ไปผมไปมังกรไปผมดิ
ผมไปกับแบงค์แล้วกัน
ไอ้โฟกไป
เฮ้ยผมไปกับ
ฮะ
โฟกเลย
ประตูมันล็อกไปประตูมันล็อกประตู
ตังก็ได้
ไอ้โฟกศพอ่ะ
มันล็อกไป
มันก็ไปกันหมดอะ
ยิงก่อนไหม
ไอ้นี่มันเขียนอะไรวะ
Beware of the curse ระวัง
คำสาป
คำสาปไว้ดิ
ระวังคำสาปไม่กลัวหรอกเข้ามาดิ
เซิร์ฟไปว่าคำสาป
เส้นทางแห่งคำสาปนะครับ
เนี่ย
เดี๋ยวกูโดน jump scare อีก
ไอ้เหี้ย
เอ้ยทันมาซ้ายกับผมอ่ะ
ไป
ประตูล็อก
หลอนหลอนว่ะ
อุ้ยอะไรอะไร
อะไรเสียงอะไรนึงตุ๊บเลย
เฮ้ยอะไรวะเป็นรูปตา
เกลียด เกลียดลูกตา
อะไรวะ
แล้วก็เป็นรูปดาว
เฮ้ยเพื่อน
แม่งเข่ามงกฎปะแบงค์
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เออ โหใครหัวเราะวะเนี่ย
เชี่ยเสียงหัวเราะแม่งหลอน
กูว่าเดินเข้าไปเจอ jump scare เว้ย
กูว่าเจอ
เอาเอ้ยกุญแจกุญแจ
เฮ้ย
เจ็บ
นะ
เฮ้ย
ไปเก็บแล้ว
เฮ้ยอะไรสัตว์
วิ่ง
อุ้ยหลัง
วิ่งเร็ว
วิ่ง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 มันลงมาจากช่องแล้วมันลงมาจากช่อง
วิ่งวิ่ง ไปหาที่
วิ่งวิ่งเดี๋ยว
วิ่งวิ่ง
ไปหาที่โล่งก่อน
วิ่งมูฟ อู้อุ้ยอุ้ยลูกผีลูกผี
โอ้ โหตุ๊กตาไอ้กองผี
อุ้ยอุ้ยวีมูฟวีมูฟ
ไปแล้ว
อ๋อ
วีมูฟวีมูฟนี่มังกร
ตู้ไปตู้ไปตู้
ตัดเดินติด
วัดไปไหนมังกรเลยประตูล็อก
อย่าลกดิ
ประตูล็อกอยู่นี่ประตูล็อกอยู่นี่
ไป
ตกใจ
เฮ้ยมาบุก
เฮ้ยโอ้โหตกใจหมด
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยห้องนี้ไว้ห้องนี้
มีมูฟมีมูฟ
ลงรถว่ะ
ฉันก็ไปนะ
ตกใจมาก
ไปเลย
ไปตามเข้าไปดิ
มันกัน
โอ้โหห้องอย่างกว้าง
รอเลือดรีแป๊บนึง
เกียด
เข้าไปแล้ว
เอ้ยสีแดงแล้ว
วิหักฮาร์ฟไลท์
คนน่ากลัว
เฮ้ย
เอ้ยเสียงอะไรวะ
เสียงอะไรวะ เอ้ยประตูมาโดนทุบแล้วเนี่ยดูดิ
ไอ้นั่นเปล่าคีย์การ์ดสีแดง ใช่
นี่ตรงนี้มีช่อง
ไฟแม่งแปลกๆวะหลอน
แอร์ มีช่องแอร์ตรงเนี้ย
ไหน
ตรงผมมันมีช่องแอร์
ไหนวะ
เอ้ยต้องมุดแล้วล่ะเจอ jump scare แน่กูไม่ไปก่อน
อีกแล้วเหรอ
นำเลยเพื่อน
ไม่ขอคนสุดท้ายอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ก็ไปคุณไปแล้วคุณต้องเดินต่อไป
ไอ้เหี้ยกูอยู่คนสุดท้าย
เฮ้ยหันหลังเว้ย
ไอ้ติด
เดี๋ยวต่อแถวกันอยู่เดี๋ยว
หันหลังหันหลัง
ติด
เอ้ยจอยก่อน
เฮ้ยนี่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 ไอ้ใจเย็นมันจับกันเป็นกล่องเลยเหี้ย
เอ้ยมันห้องเดิม
เฮ้ย
มันห้องที่มันล็อกจากข้างนอกอะ
แล้วเมื่อกี้ที่ jump scare
นี่นี่นี่
ฮะ
เนี่ยมันมีทางนี้เข้าได้อะ
แบงค์นี่ห้องเดิม เก็บการ์ดสีแดง
เออห้องเดิมเฮ้ย
นี่ทางนี้มาได้เพื่อน
ห้องเดิมไม่ใช่เหรอ
ห้องเดิมห้องเดิม
อ๋อโอ้ยโอ้โหไปแล้ว
เออ
เมื่อกี้แบงค์ได้คีย์การ์ดแดงใช่ปะ
ไปแล้ว
เออไม่รู้อ่ะลองไปเปิดปะล่ะ
เออไปเปิดห้องแดงไป
เปิด
ทางเดิม
รู้สึกเออใช่ได้คีย์การ์ดมา
ไปเบิร์ดไปเบิร์ด ไปเบิร์ด remove
เปิดดิเปิดได้ปะ
เปิดไม่ได้
ไหนเล่นหน่อย
เปิดไม่ได้
เอาเฮ้ย เฮ้ยโดนอะไรวะ
อ้าว
เอาแต่แฟบรถทับตาย
ชิบหาย ไอ้เหี้ย
รถตก
กูต้องมาใหม่
What
กดอีกรอบ
the fuck
กดอีกรอบดิ
เฮ้ย
กูโดนอะไร
ให้แบงก์กดอีกรอบ
ไม่มีใครไม่มีคีย์การ์ดกดไม่ได้กด E นะ
กูโดนอะไร
ใครเก็บคีย์การ์ด
ทำไมอ่ะ
ทันป่ะ
ไม่หรือว่าอันนั้นปะวะที่มันเป็นสีแดงๆเราต้องหยิบมาด้วยหรือเปล่า
ไม่ใช่ เฮ้ยรับกูทีดิ หาทางไปไม่เจอ
ทัน ทันได้ไหนวะ
ไม่เดินตามมาคนหนึ่งดิ
ท่านอยู่ทางเดิม
ตั้งแต่แรกอะ
ตาม
โอ้โห ตกใจหมด
อุ้ยตกใจเบิร์ด
ยิงกู อย่ายิงกู
รู้ป่ะตังผมมีอะไรจะบอกอย่างหนึ่ง อย่าให้ตังไปเปลี่ยน skin หน้าเลย
เอาตังค์หายไปแล้วตังค์ตายไปแล้ว
ต้องเป็นกระดูกอะคิดว่าพวกเดียวกัน
โอเคเดี๋ยวไปเปลี่ยนให้
เฮ้ยไปชิบหายละ
น่ากดซีเปลี่ยนไปเลยแล้วก็ฆ่าตังทีเดียวเลย ตกใจเบิร์ดตกใจเบิร์ด
ห้อง03ว่ะ
ฆ่าผมพี่
ผมไม่อยากทำเพื่อน
เออมันเห็นอะไรแดงๆอยู่นะ
ไปดิ
นี่ไงนี่ไงสีแดงๆเก็บได้ปะเนี่ย
ไหน
โอ้โห
เออเนี่ย
เราจะเอาไง มีเสียง
นี่มันซีดีคีย์ป่ะ
มันคืออะไรเราไม่รู้เราซุยมาก่อน
โอ้ตกใจตกใจ
เนี่ยเอาไปใส่ดิ
เออ
ไอ้
เฮ้ยใช่ป่ะ
ใช่ด้วย
เฮ้ย
ใช่ป่ะ
เฮ้ยโอ้โหตกใจหมด
แก๊ส
อุ้ยกูดีใจได้ไม่นานกูตกใจต่อ
เฮ้ยมีห้อง
ไอ้ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้อะไรวะ
เดี๋ยว
ในห้องนี้
โอ้ยตังโหสุดยอดเปลี่ยนได้ดีมากเป็นผู้เป็นคน
อุปกรณ์
เลย
เฮ้ยเจอคีย์การ์ดเพื่อน
ปะวะ เฮ้ยอะไรคำอะไร
เฮ้ยแป๊บนึงมีอะไรอยู่ในห้องด้วย
อะไร May the Force be with you
Do not touch my children อย่าสัมผัสอย่าสัมผัส
ได้
เด็กอะไรเด็กฉันของฉัน
ไอ้นี่เด็ก หรือ I
ได้
ไอวิว
will hunt for you ever
จะล่าคุณ
เฮ้ยเพื่อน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 
เฮ้ยฉันจะล่า
ตลอดเวลา
ใคร
คุณ
อะไร
ก็ได้ถือ
ตลอด
เขามันจะล่าเราตลอดกาลเลยวะ
คีย์การ์ดหน่อย เฮ้ยถือคีย์การ์ดไว้ถือคีย์การ์ดไว้คนหนึ่ง
เออ
เอ้า
ครับผมเฮ้ย
ขอโทษ
นั่นแหละ
เดี๋ยวนะเราต้องการคีย์การ์ดสีฟ้าไม่ใช่เหรอ
ไป
เออ
เอ้าอันนี้มันคีย์การ์ดปะ
ไอ้เข้าไปในช่องแอร์แบงค์
อันนี้สีขาว
ทิ้งไว้ตรงนี้ก่อน
เฮ้ยลองวางไว้นี่วางไว้นี่เหรอกัน
เฮ้ย
เข้าไป
ใครจะรู้เกมมันอาจจะติดตลกให้เอาไปย้อมสีก็ได้
ห้องแอร์
เออ
เฮ้ย
หูเสียงอย่างหลอน
โอ้โหเสียงเพลง
เฮ้ยกูไม่เข้าไปแล้ว
เฮ้ย
โหเสียง
โอ้มีศพบัมบี้อยู่เนี่ย
เสียง
เฮ้ย
ไอ้
เสียง
มันเริ่ม
หูฟังจริงเลย
เฮ้ยโอ้โหหน้าผี
อุ้ยอุ้ย
ดาพี่
โอ้โหโอ้โห โอ้ยโอ้ยอย่ายิงกู
อะไรมันจะหมดแล้ว
หมดแล้ว
โอ้ตกใจนะพี่
กูเกือบตาย
ดิซูมล็อก
This room look I stay and
ลุก
เออพี่รอแป๊บ
out
ดิสรูมล็อก
มันเหมือนล็อกเลยนะลองดู
I will devour your
ดิ
ไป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 ต่อไปต่อ
soul อะไรสักอย่างเกี่ยวกับวิญญาณเนี่ยแหละ
โอ้โหไม่มีตัวอักษรสีแดงเรืองแสงเอ้ย
ไอ้ devour แปลว่าอะไร
เดี๋ยวผมกลับมานะแป๊บนึงได้ปะเดี๋ยวไปเอาแผ่นนั้นมาก่อนแล้วกัน เผื่อ
โอเค
ไปให้ทันไปกับแบงค์ดิ
เฮ้ยไปเร็วจังวะ
ท่าน let's go come with me man
I will devour you soul อะไรแบงค์ดูเลือดอะดูเลือดพลังดู
เฮ้ยห้องคุ้น
อะไรวิญญาณเออวิญญาณ
เลือดวิญญาณ
วิญญาณดูเลือดวิญญาณ
you will not live
ไปท่านกลับเข้าไปท่าน เช็ค
You will not live อะไร
แดด
คุณจะไม่รอดเลย คุณจะไม่มีทางหนีรอดอะ
แล้วกูรอกูตบหัวคนสร้างเปล่า
ประตูไม่ได้
ไปเจอขี้สีฟ้าแล้ว
เฮ้ยจะเที่ยงคืนแล้วไอ้เชี่ยเด็ดจะโดนตัดแล้วกูจะเล่นให้จบ
เฮ้ยเจอสีฟ้าแล้วแบงค์
เที่ยงคืนแล้วนะแบงค์ I devour you so ไปแล้ววะ
กลับทางเดิม
เดโวยูโซ
กลับทางเดิม
เอ้ยอยู่ไหนวะเพื่อนเราอะ
ไปแล้วเพื่อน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 ทางนี้ดิ
เปิดแล้วเหรอ
ไหน
อยู่ไหนวะแบงค์
เอาชิบหายแล้วทันมันไปไหนกันหมดแล้ว
อ๋อนี่มันห้องนี้นี่หว่า
นี่ปะ
เอ้านี่มันทางลัดออกมาเลยแบงค์
ทางเดียว
เดี๋ยวไม่รอดอ๋อหรือว่าแผ่นนี้หยิบมาถูกแล้ววะ
เออและไอ้แผ่นคืออะไรวะ
นี่ไงเนี่ย นี่ไงถืออยู่เนี่ย
ไม่ใช่มีอีกแผ่นหนึ่งอ่ะ
นี่ไง
เออแล้วแผ่นขาวเอามาทำไมเนี่ยเออถือไว้เผื่อ
เอาเหรอ
เออ
ถือไว้เผื่อ
เผื่อไว้
เออถือว่าการแผ่นขาว
ผมอยากเข้าห้องลักษณะอย่างนี้เลยเมื่อกี้ก็ตาย
เผื่อมันจะมีนี่ไงมังกรแบบว่าเป็นทางเลือกจะจบแบบไหนจบ
เออว่ะที
โอ้โห แม่งทางลึกว่ะ
Bad ending อะแบงค์
เอ้ยเอาห้องนี้ก่อนห้องนี้เล็กห้องนี้เล็ก
เออ bad ending
เข้าไป
ไปครับ
ไอ้
เข้าไป
ดี
แม่งทางยาวเข้าไป
ก่อนเข้าไปก่อนเอ้ยงั้นกูทิ้งแผ่นเลยนะไปก่อนไม่เอาแล้วเก็บไม่เก็บ
อะไรเอ็นอีฟเนี่ยเอ้ยแบงค์มาบอกจุดจบใกล้แล้ว
เอ end this near
โอ้โห
Let us finish this เรามา
กูว่าใกล้
Let us finish it
เริ่ม
อู้เทคโนโลยีฉันชอบเทคโนโลยี
jump scare
ทำมันกันเถอะเลย คิดว่ามึงจะจบกูได้เหรอ
เสียงแม่งโคตรหลอนเฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะโอ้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 โหเต็มเลย
เช็ดเช็ด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตังคิดว่าตังเป็นผีอีกแล้ว
skin เปลี่ยนกันทำไมเนี่ยเปลี่ยน
เอออะไรกัดกู
เฮ้ย
โอ้โหเพื่อน
คิดว่าตังเป็นผี
เฮ้ยเขาบอกให้ผีนำทางแล้วมึง
ใครขยันอ่านอังกฤษเข้าไปอ่านนะครับใครขยันอ่านอังกฤษเข้าไปอ่านนะครับ
เออ if you are
ไหนเข้ามาอ่านดิ
If you
อะไรวะถูกเป๋า
เมื่อคุณโกหกอะ
มันเป็นความผิดของคุณนะ
อ๋อเป็นความผิด
จะแตก
You go into the house fuck off
ที่คุณพัง บ้าน
ที่คุณทำลายบ้านไอ้เวร
ของฉัน ไอ้กล้วย
อ้าวกูไปทำตอนไหนวะอ้าวกูไปทำอะไรตอนไหนวะเนี่ย
เอ้ย กูไปทำตอนไหน
I don't
เออ
ฉันไม่ต้องการอย่างนี้
need this ออกไปออกไป
ออกไป
เออ
ออกไป
ออกไป
มึง
ฉันจะ
แกฆ่าเด็ก
ฆ่
ฆ่า
ของฉัน
าเด็ก
ฆ่าเด็กกู
ออกไปออกไป ตาย
You are going to die มึง
ตายมึงก็ไปตาย
มึงจะต้องตาย
ควรไปตายซะ
แดด
มึงคิดว่าจะฆ่ากูได้กูตบตัวสอนสองตัวเลย
อ๋อ แม่งมีดาบด้วยฟักออกไปกล้วย
มันเหมือนจะมีอะไร
เออ
ช่างหลอนซะเหลือเกิน
อุ้ยหล่นเลย
ออกกันเถอะห้องนี้มันเป็นแค่มาอ่านอะไรก็ไม่รู้
ไปไหน
หลอนใช้ได้
เราต้องเข้าห้องไหนเนี่ยได้เปิดประตูสัก
ห้องนั้นยังมีอีกสองห้องไหมอ่ะ
เนี่ยห้องนี้ห้องอีกห้องหนึ่งอะ เร็วเดินไปเร็ว
แบงค์มันทางยาวอ่ะแบงค์
ทางยาว เฮ้ยตกใจ
เอ้ยมันมีก้อนนี้สองก้อนแล้วนะเห็นสองก้อนแล้ว ต้องมีอะไรสักอย่าง
ก้อนนี้มันคืออะไรวะ
ไอ้ก้อนนี้มันแดกบ้านอยู่แน่เลย
เออน่าใช่
เอาไปวางไว้กลางบ้านดิ กลางห้องนี่ห้องไหนเนี่ย
อ้าวเป็นทางลัดนี่หว่า
กลับมาที่เดิม
อ้าวแล้ว
เอา
งั้นก็ไปทางยาวอ่ะไปทางยาวตรงนู้นนะ
ทุกคนไป
เอาสรุป
นั่นนะทางนั้นทางนั้นทางยาวตรงนี้
ครับ
โอเค let's go check that
อุ้ยเอ้ยโอ้โหหน้าเบลเลอร์
อุ้ยโอ้โห
จัม
เลยเนี่ย
โอ้โห
สแกร์
บอกได้เลยครับเมื่อกี้ที่หันหลังพอดีจีจีกาส
แบงค์ผมเต็มหน้าเลยแบงค์
โอ้เมื่อกี้ที่หันหลังพอดี
ผมอยู่ข้าง
ไอ้อะไร
เฮ้ยเจอก้อนเนื้ออีกอันละ
ดีสามไทออฟสแกมิสมันบอกว่า
ไอ้นี่เปล่าที่มันให้ใส่เนี่ย
เออ
เอ้ยหายก้อนเนื้อเมื่อกี้แบงค์
ก้อนเนื้อที่มังกรถือใช่ไหม
เออก้อนเนื้อ เดี๋ยวแววจากห้องนั้นมาให้
สามอันมาใส่
เจอหนึ่งอัน ใส่ไหนใส่นี้
เฮ้ย แยกย้ายกันหาเพื่อน
หนึ่ง
ๆ
เดี๋ยวผมเจอแล้ว
ไปโฟกไปกัน
นี่ไง
ไปนี้ไปนี้
โอเค ชิดแมนเมื่อกี้ได้จำสแกนแล้วยังไงให้กูหาอาหารให้มึงอีกเย็ดแมน
ใจดีเหลือเกิน
มันอยู่ไหนบ้างอะแบงค์
เฮ้ยนี่ไงสีแดงอันนึง
ไม่อยู่ไหนบ้างวะ
นี่สองอันแล้วเนี่ย
น่ะหน้าตามันเป็นประมาณนี้
อย่ายิงอย่ายิงสิ
เอาออกจะ
อีกอันหนึ่งอะทันมานี่ทัน
เออ เอาวะเราต้องไปทั้งหมด
เฮ้ยเริ่มแหลกๆแล้วมึงจะตัดเน็ตกูแล้วใช่ไหมนะ
หมาบอก
<laughs> อย่าเพิ่งนะใจะเย็นมันจะจบแล้ว
เฮ้ยทำไมกล่องนี่วะ
เปิดแล้วเปิดแล้ว
ไปเฮ้ยมันเปิดแล้วมันเปิดแล้ว
เออตอนแรกไม่มีไม่ใช่เหรอวะเอาเปิด
มันเปิดแล้วมันเปิดแล้ว let's go
These destroy haste
let's go to check that
แล้วประตูนี้คืออะไรอ่ะ
เป็นเฮล
อ๋อห้องน้ำ
เออเหมือนมันจะให้เราเปิดประตูนรกอะไรสักอย่าง
เฮ้ยแล้วคนอื่นไปไหนหมดเฮ้ย
เฮ้ยใจเย็นรอก่อน
เร็วเราจะ
guys come with me
เอ้ย
ลงพร้อมกัน
หนึ่งสอง
ไปมานี่มานี่
เร็วเตรียมตัว
Destroy Heart
ไอ้เหี้ยแม่งลงมาแล้วไปเร็ว
โดดลงไป
อะไร
อะไรอ่ะ
What the fuck
เชี่ยอะไรวะ
โอ้วิ่งดิครับ
อุ้ย
ข้างหลัง
เฮ้ย
เอ้า
เอ้า
เออ
อ้าว
ไอ้เหี้ยตายหมู่
เฮ้ยตัวอะไรม่วงๆวะเห็นปะ
ตายหมู่
อุ้ย อุ้ย
ข้างหลังข้างหลัง
เห็นตัวอะไรม่วงๆปะเมื่อกี้
เอ็น
อ๋อ
แม่ง
รอลอยได้ด้วย
เราต้องหนีมันเราต้องหนีมัน หาทางออกจากที่นี่โอ้โหเสียงเพลงแม่งโคตรลุ้นเลย
เสียงแม่งรู้ที่ไหน
ไอ้แบงค์แบบนี้ไม่ใช้ได้หรอ
เอ้ยหนุกหนุก
เออหนุกหนุกหนุก
ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์หลักนะครับคุณลาลา
ตกใจก้อนเนื้อ
เฮ้ยอะไรเนี่ยก้อนขี้อะไรเนี่ย
ไม่เหรอวะ
เฮ้ยระวังเดินไปเจอแม่งนะเว้ย
ไม่รู้เก็บ
เออว่ะ
เจอแล้ว
ไอเดินติดกันเฉย
ไม่เจอหรอก
เมลันเนอร์ไปเลยตอนเนี้ย
โอเคตอนนี้ผมกำลังล้างท้ายนะครับถ้าเอ้ยเดี๋ยวกูดูเดินดูหลังให้เพื่อน
มันมาแล้วมันมาแล้ว
ไหน
ไปแล้ว
เอา
เฮ้ยโหตกใจหมด
โอ้ย
เฮ้ยมันเป็นเขาวงกตอะชิบหายแล้ว
เออว่ะ
เราต้องหาทางออก
เขียน ชิบหาย
ไอ้มันมาทางไหน
มาแล้วมันมาของจริงอันนี้มาของจริง วิ่งตายจะไปยิงมันวิ่ง
ไปนู่นแล้ว
เหมือนเป็นแพ็กแมน
เอ้า
เดี๋ยวบอกต้องยิงมัน
ไม่ใช่เว้ยมัน
ไม่ใช่เว้ย
อาจจะต้องหาทางออก
ไอ้นี่มันไม่มีทางออกแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยเสียงโคตรหลอนอ่ะ
Hide in the ซ่อนกำแพง
เหมือนเรา
ไอ้มันมา
เฮ้ยมา
เฮ้ยมาแล้วคุณมาแล้ว
แล้ว
เฮ้ย
เอา
อ๋อวิ่งครับ
โอ้โหชิบหายละโอ้โห
ไม่เกี่ยวตัง
เอ้ยแล้วใครรอดบ้างเนี่ยอุ้ยลาลายรอดอยู่
มันคือตัวอะไรแบงค์
คือเหมือนด้วงไหมมันมาแล้ว
โอ้ยเอาเหี้ยเดินโดน
มาแล้ว
เอา
เฉยเลย
โดน
เอ้ยแบงสาบแบงค์มันเป็นแมงสาบ
โอ้โหแมงสาบฆ่ากู
เกลียดแมงสาบ
กูเพิ่งรู้ว่าชีวิตนี้เคยจะโดนแมงสาบกัดตาย
อย่าไปยิงมัน
เฮ้ยถอย
อ้าวโฟกติดอ้าวชิบหายแล้ว
ไอ้มีทฤษฎีหนึ่งเดินตามไปเรา
อ้าว
โฟกติดโฟกฆ่าผมที
เจอทางออก
เออ
เออ
ทางออกต้องหาจากทางไหนวะ
เออ เออ
ไหนวะ
โอเค ส่งมาแล้วนี่ใครวะ
เฮ้ยมันบอกว่าอะไร Destroy it school
ชิบหายวิ่งกลับ
the map
เอ้ยต้องทำลายอะไรสักอย่างจะทำให้มันตายหรือเปล่าวะไอ้ก้อนเนื้อแดงๆเขียวๆปะวะ
มันบอกว่าทำลายแผนเลยเนี่ย
นั่นไงไอ้ก้อนเนื้อตามกำแพงอ่ะน่าจะใช่
เดี๋ยวไปนั่งอ่านก่อน
เฮ้ยมันมา
มาแล้ว
โอ้โห
จะมีเวลาให้อ่าน
ใช่เหรอยิงก้อนเนื้อเหรอ
ไม่รู้อ่ะมันบอกเดทอย
มันมีอ่านอีกเว้ย
ออกไงเพื่อน
เออมันเหมือนเติมพลังให้
มันเลี้ยวมาแล้วมันเลี้ยวมาแล้ว
เออโอ้โห
วิ่ง
เฮ้ยทำลายข้างบนทำลายข้างบน
ตีลังกาเลย
ใช่เหรอ
ทำลายข้าง
ใช่ปะ
น่าจะใช่นะ
มีเลือดเขียวด้วย
ให้
โอ้มัน
ทุบแบง
เดอะ
เลี้ยวมาทางนี้นะ
ทุบแบง
เอ้ยนี่มันมีที่อ่านตรงเนี้ย
เฮ้ย ทำลายได้จริงทำลายได้
Hide in the wall in Jan
จริง ทำลายเลยทำลาย
ทำลายเอ้ยทำลายได้จริงต้องทำลายให้หมดไป let's go
ให้หมด
จริงอ่ะ
let's go man
แยกกันทำลายไปเลย
มันมาทางนี้ว่ะ
มันมาแล้ว
นี่ไงนี่ไงก้อนโตเลยนะ
มาแล้ว
เนี่ยผมยิงจ้งนานไม่พัง
เฮ้ยได้จริง
มา
เฮ้ยตรงนั้นตรงนั้น
เฮ้ยวิ่ง
เพื่อนต้องแอบแล้วแหละ
วิ่งกระโดดวิ่งกระโดดวิ่งกระโดดครับ
ช่วยกันช่วยกันทุบช่วย
เออวิ่งกระโดดเร็วอ่ะ
กันทุบช่วยกันทุบ อุ้ยอย่ายิงอย่ายิง
มายังวะดูไว้หน่อยไอ้มาแล้วมาแล้ว
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ววิ่งวิ่งวิ่ง we move we move
อะไร The I am the creator กูเป็นสัตว์ประหลาดอะไรอย่างเงี้ย
ไปตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มีอันนึง
ตรงไหน
ทุบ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 อุ้ยอุ้ย
โดน
เอ้าเฮ้ย What
หยุดหยุดหยุดดี
รอดแล้ว
the fuck
อยู่ดีอยู่ดี
เฮ้ยมันติดกันอ่ะ
ติด
มันมีปุ่มตรงนั้นอ่ะ
ขอโทษนะเพื่อนเพื่อน
เออฆ่าเลยฆ่าเลย
เพื่อเราจะได้เดินได้เออนี่ไงเดินได้ละ
เออนั่นแหละดีมาก เรา
ไปเดิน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 เกิดแล้วเดินเกิดแล้วเดินอย่าเพิ่งกดปุ่มนะเพื่อน
อะไรอ่ะ นี่กดเลยกดเลยกดเลยเอาให้ทำไมยิ่งกดยิ่งกว้างใช่ไหม
เอามีอีกเหรอเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยตัวอะไรวะเป็นสาบด้วยว่ะดูดีๆเงาเงาอ่ะ
ไม่
เฮ้ยไข่ไข่อยู่
แมงสาบเวเดอร์
นะครับแบบนี้ก็นะใครกลัวแมลงสาบก็สะใจใช้ได้นะ
เฮ้ย
หมายแรกๆมันมาแนวหลอนหลังๆมันมาแนวเลเก้อย่างเงี้ย
เฮ้ย
เกม
ยิงเป็นสาบ
เฮ้ยอะไรเยอะจังวะ
ตั้งไข่อ่ะไข่มันแบบ
เออ
ไอ้ดินไข่มัน
เฮ้ยเดี๋ยวผมกันให้
เออใช่ต้องยิงให้มันตายดูพอยิงเสร็จมันดิ้นเลยดู
ยิงตัวข้างล่าง
โอ้โหย
ตายหมู่เฮ้ยอะไรวะ
ผมไปกดสวิตช์อะไรไม่รู้ตายกันหมดเลย
จบแล้วเหรอ
เฮ้ยมันต้องมี jump scare แน่เลยว่ะ
จบแล้ว
เออหวาดเสียวอ่ะ
จบแล้ว
ผมมีเพลงขึ้นสุขสันต์มาก
จังพ่อเพลง
เสียงโคตรสนุกสนาน
Thank you for playing.
แม้ว่ามันมี jump scare ปิดท้ายมันต้องมี
อะไรเรา ตัวตีน แค่นี้เหรอ
อะไรแค่นี้
จบหลอด
ไม่ใช่ jump scare อัดหน้าอะไรเงี้ย
เย้จบแล้ว
เอ้ย
Mission complete.